โอ้ยโอ้ยหมากัดกันเร็วหมากัดกัน <laughs> กี้ แกล้งลูกทำไมอ่ะ <laughs> ชาชา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกล้งลูกทำไมโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโดนแม่ขย้ำ
ตายแล้ว อ้วนมากเลยอะจุ่มเลยอะดูดิ ดูดิแม่ช่วยนะแม่ช่วยให้ลุกนะ
อย่าแกล้งลูกอย่าเพิ่งดูดิ ลุกลุกขึ้นไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น <laughs>